ไปเลยไปเลย มาเลยมาเลยมาเลยคนคนสูสีแล้วพี่เล่นเลย
โอ้
พอพอไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เพื่อน
ไปแล้วครับไปแล้วครับเพื่อนกันเพื่อนกันเองอยู่นี่
เคลียร์ให้หน่อยครับ
อืม
เอาคันไหนเอาเอา
หมดแล้วครับ
พี่บัมข้าง มีพีซีด้วย
มาเล่ามาเล่ามา
กลับไปเล่นด้วยกันกลับไปเล่นด้วยกันกลับไปเล่นด้วยกันพี่
นี่เอานี่นี่นี่หลุดนี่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 
พี่เผาอีกแกพี่เผาอีกแกพี่เผาอีกแก
นี่นี่นี่หลุดนี่เอานี่ก่อนเอานี่ก่อน เออ
เล่นรวมๆกันเล่นรวมๆกัน ไหวพี่ไอ้มันม่วงมันไหว
ไหวชิวชิว มันม่วง
มันม่วงไหว
โอ้ย
ชนกันเองเลยอ่ะ
เหมือน เอ็น พี ซี จัดอ่ะ
ใช่พี่มันมี เอ็น พี ซี มี เอ็น พี ซี วิ่งอยู่ แล้ว เอ็น พี ซี ใส่ชุดดำด้วยนะ
อ๋อชม
แมนพังรถทุกแมนพัง
โอเคโอเคโอเคลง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 
รวมรวม
รวมเลย
พังแล้วครับพังแล้วครับ
พังแล้วครับพังแล้ว
ซ่อมได้ไหมถ้าเกิดซ่อมได้ซ่อมถ้าเกิดเขาไม่ลงซ่อมถ้าเกิดเขาไม่ลงซ่อม
ซ่อมเลยนะ
อ่ะครบไว้ครบไว้
ลงไม่ได้
พี่ชาร์จถอยมาพี่ชาร์จถอยมา
ดูของดูของดูของ
ทันไหมทันไหม
อ่ะเขาลงมาแล้วนะ
ซ่อมแล้วเขาลงแล้ว
ลงเลยล็อกรถด้วยครับ
ล็อกรถนะครับ
ล็อกรถครับล็อกรถ
ไม้ไม้
มาดิใส่เลยทั้งนั้นคนสูสีแล้วคนคนสูสีแล้วไปเลยไปเลย มาเลยมาเลยมาเลยคนคนสูสีแล้วพี่เล่นเลย
โอ้
พอพอไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เพื่อน
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
ไม่เป็นไรเล่นเลย
เพื่อนกันเพื่อนกันเองอยู่นี่
เคลียร์ให้หน่อยครับ
อืม เอาไอ้เหี้ย หัวแข็งนั่นเนี่ย
วัดจริงวัดจริง
พี่เสย
สวยพี่กินแล้วบ้าง
อ่าลืมกด G กด G ก่อนกด G ก่อน
ตำรวจมาตำรวจมาตำรวจมาอุ้มเพื่อนไป ครับออกนะขอบคุณครับ ตำรวจมาตำรวจมาไอเหนือไอเหนือตำรวจมา
ยงสู้เขายง สู้เขายงสวยยง
เพื่อนเดี๋ยวครับเพื่อน
เอาเพื่อนไหมหมดเอาเพื่อนเราไหมหมดเอาเพื่อนเราไหมหมด
ขอเพื่อนหน่อยครับเพื่อนหน่อย
อย่าเหยียบผมอย่าเหยียบผม
ดูเพื่อนดูเพื่อน
ซ้ายไปครับข้ามมา
ผมจะชุบอยู่เนี่ย
ชุบไม่ได้นะตำรวจให้ชุบไม่ได้นะให้ชุบไม่ได้นะ ชุบจับเลยนะตำรวจชุบไม่ได้
อย่าชุบนะอย่าชุบนะชุบซ่อมนะออกนะจับนะ
ออกครับออกออกออกคนคนออกครับออกมันอยู่ข้างหลังรถอะเห็นเปล่า
ผมไม่ได้ตายผมไม่ได้ตายผมไม่ได้ตาย
มันบักอีกหนึ่งเออคุณผู้หญิงครับวางครับ
พี่ตำรวจ
ไม่จับเพราะว่าเขาอยู่ข้างหลังเนี้ย
ยังอยู่ดิยังอยู่
รวมเพื่อนนะครับรวมเพื่อนรวมเพื่อนรวมเพื่อนดูรถดูรถ
รวมรวมใกล้ๆกันใกล้ๆกัน
ใกล้ๆกันใกล้ๆกัน
เล่นใกล้ๆกันเล่นใกล้ๆกัน
เพื่อนโดนนะเพื่อนโดน
ไปดิตามไปช่วยดิก็ตามไป
ตามไปดิดิเขาลากออกไปให้ไกลพี่
ไหน แม่งจริง
ครับ
รถทำไมจะพัง
เอาดี
ทำไมไม่ได้
ไม่บอก
ถอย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 
ไม่บอกพี่
ออกไปออก
ไหวไหว
ชนกันเองเลยอ่ะ
เหมือน เอ็น พี ซี จัดอะ
แมน
ใช่เหรอใช่ เอ็น พี ซี เหรอ
มีด้วยเหรอ
ใกล้ๆกันดึงมาใกล้ๆกันใกล้ๆกัน
ดึงดึงมาเล่นใกล้ๆกันดึงมาดึงมา
รถทูแมนพังรถทูแมนพังรถทูแมนพังโอเคโอเคโอเค
งั้นรวม
รถพังรถพังเลยรวมเลย
พังแล้วครับพังแล้วครับพี่พังแล้วครับ
ซ่อมได้ไหมถ้าเกิดซ่อมได้ซ่อมถ้าเกิดเขาไม่ลงซ่อมถ้าเกิดเขาไม่ลงซ่อม
ซ่อมเลยนะ
คนเดียวคนเดียวนะ
เฮียไม่ลงอ่ะเฮีย
ลงไม่ได้
ดูเพื่อนด้วยครับ ดูเพื่อนด้วย ถ้าเพื่อนซ่อมดูเพื่อนหน่อย
แล้วรู้ได้ไง
ดูของดูของดูของ
รู้ได้ไงว่าเขาอาวุธเดียว
ดูท่า
เขาลงมาแล้วนะ
เขาลงแล้ว
ลงเลยถ้างั้นล็อกรถด้วยครับ
ล็อกรถนะครับ
ล็อกรถครับล็อกรถ
เขาลงแต่เขายังไม่มา
มาดิเดินเลยใส่เลย
ขึ้นรถก่อนนะ ขึ้นรถก่อน ขึ้นรถก่อนแล้วล็อก ขึ้นรถก่อนแล้ว
ไปเลยไปเลย
ล็อกรถ
กดล็อกรถไม่ได้
ล็อกรถพี่เล่นเลย
ลุยลุยเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พอพอไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นเลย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 
ไปเลยครับไปเลย
ไม่เป็นไรเล่นเลย
เมงอันนึงอันนึง
วัดจริงวัดจริง
แป๊บนึงหนูขอดูแป๊บนึง อย่าพูดที่
ครับหยุดนะครับ
แบนอุ้มกูทำไม
วางศพวางศพวางศพวางวางศพอย่าอย่าอุ้มวางศพวางศพ
มันศพพวกผมอะ
ครับก็ได้ครับก็ตายก็มันตายไปครับ
มันมันพวกผมจะชุบอยู่เนี่ย วางไม่ได้
ชุบไม่ได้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 นะ
อย่าชุบอย่าชุบอย่าชุบ
ชุบไม่ได้
วางไม่ได้อ่ะติดอ่ะ ยกเลิกได้ไหม
ออกครับออกออกออกคนคน
ตำรวจ
ออกครับออก
ผมไม่ได้ตายผมไม่ได้ตายผมไม่ได้ตาย
บักอีกหนึ่งเออคุณผู้หญิงครับวางครับ
ไม่มีใครเปิดล้อเลยโอ้โหหัวร้อนดิแกงตัวเองว่ะ เปิดล้อดิขับรถไปชุบที่อื่น
พูดเป็นเล่น
ได้ไหมได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
อุ้ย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 แคทเออดูเค เรียบร้อย
ไม่เหลือสักคันเลย
รถหายเหรอ
ไปดู
ไม่เหลือเลย
มีสองอย่างก็ถ้าไม่พาวก็สักอย่างหนึ่งอะ
ทำไม
ไม่พาวเขาก็ต้องเอาไปอะ
นิวล็อกนะ
เอาไง
อะไรวะ
ไปไหนอะ
แสดงว่าไม่มีคนอยู่แถวนี้รถมันจะหายพี่อืม
ไปไหนอะมาดู
เป็นอย่าง
เลเบลใช่ไหม
ถูกครับน่าจะเลเบลเดี๋ยวนึกว่าได้นะ
เรเบลครับเรเบลเรเบลเรเบล
มันน่าจะมีวอลเนาะ สื่อสารยากจัดแสดงว่าถ้าเกิดว่าเขาอยู่ๆเขาก็รู้
ดูข้าวด้วยนะดูข้าวด้วยนะ
อะไรอ่ะ
ทำไมถอย
อ๋อถอยอ๋อโอเคถอยตั้งหลัก
เลยเซนเซแอบเลย
โคตรห้าพยักเลยว่ะ
Let's go let's go let's go วอแปดเรียกวอสิบเอ็ดวอแปดเรียกวอสิบเอ็ดเรียกรวมเรียกรวม let's go
ดูข้าวด้วยนะ
แล้ว Angee อยู่คันไหนอ่ะ
โอเคพี่
Angee อ่ะ
เออ Angee มาหรือเปล่า
นี่นี่เนี่ย
เอาลิ
Let's go let's get it on let's get it on let's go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 
Let's go
เราจะไปตามทันไหมนะไอ้เหี้ย
วอยี่แปดเรียกวอสามสิบหก
ก็ฟูเรียชนให้ก่อนพี่
ตายแล้วนะเอ้ยบอกบอกเลี้ยงกลับมาดีกว่าบอกเลี้ยงกลับมาดีกว่าบอกเลี้ยงกลับมาดีกว่าเลี้ยงกลับมากลับมากลับไปเซตกลับไปเซตไม่เอาไม่เอาไม่ตามไม่ตามไม่ตาม
ตามไม่ทันอยู่แล้ว
จริงไม่งั้นไม่ทันยังไงเขาก็หนีได้
ใช่
ไปเซตกลับไปเซตกลับไปเซตดีกว่า
ไปพารถไปยังไงเขาก็หนีได้เราขับตามเขาไม่ทันหรอก
ไม่เราอยู่กันไว้เราอยู่กันไว้อยู่กันไว้เออ
ไม่มันปล้นไม่ได้ตอนเนี้ยกดมาก่อนเลย
ไม่โอเคโอเคกดที่ไหน
มีเงินกันไหมเนี่ย
สยาม
มีพี่มีน้องมีเงิน
ไปสยามก่อน
โอเค
สยามสยามนี่ไง
แต่เขาวนกลับมาแล้วเขาวนกลับมา
เขาโทรหาเพื่อนมาแล้วนะเมื่อกี้
ไม่น่าถึงสยามนะเนี่ย ว้าย
ได้พาว
ก็ตะโกนบอกให้เขารอหน่อยดิ
เนี่ยเขาอะ
ทิมเลยได้ไหม
มาแล้วนะ
ทิมเลย
เอาเลย
เออเอาเลย
เอาคันไหนเอาเอา
ยังอยู่ยังอยู่ดิยังอยู่
นะโมพุทธายะนะโมพุทธายะ
พี่กู
รวมเพื่อนนะครับรวมเพื่อนรวมเพื่อนรวมเพื่อนดูรถดูรถ
รวมรวมใกล้ๆกันใกล้ๆกัน
ใกล้ๆกันใกล้ๆกัน
เล่นใกล้ๆกัน เล่นใกล้ๆกัน เนี่ยเป็นกองไว้เนี่ย
เพื่อนโดน
ไปดิตามไปช่วยดิก็ตามไป
ตามช่วยเพื่อน
ไหนไหนไหน
ไม่ต้องตามเขาตามเพื่อนตามเพื่อน
ลากมาลากมาเรื่อยๆบอมมาเรื่อยๆมาลากมาลากมา
พอพอพอ
เอาขามาโชว์ออกไปเอาขามาโชว์ออกไปน้องมือ
นะโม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 
ถอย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 ออกถอยออก
ไม่รู้จะมอง
เขาไม่ลากไปถึงสงขลาหรอก
อยากไปเที่ยวด้วยดิ
ใครวิ่งอยู่อ่ะใครวิ่งอยู่
ใครวิ่งอ่ะ
ใครลงไปวิ่งข้างล่าง
จัดอ่ะ
แมน
ใช่พี่มันมี
ใช่เหรอ
ใช่เหรอมี เอ็น พี ซี ด้วยเหรอ
มีด้วยเหรอ
แล้วทำไมเขาไม่ลง
เออมันยังเหมือนอ่ะ
เออ เหมือน เอ็น พี ซี เลยอ่ะ
เออแบบแม่งวิ่งผ่าน
แมน
ป่า
เออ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 
รถรถรถแมนพัง
แล้วครับพี่พังแล้วครับ
ซ่อมได้ไหมถ้าเกิดซ่อมได้ซ่อม ถ้าเกิดเขาไม่ลงซ่อม ถ้าเกิดเขาไม่ลงซ่อม
ปุ๊บแล้วเล่นเลยซ่อมเลยนะ
คนเดียวซ่อมคนเดียวนะ
เบาเบาเบา
ลงไม่ได้
พี่ชาร์คถอยมาพี่ชาร์คถอยมา
แล้วรู้ได้ไง
ดูของดูของดูของ
รู้ได้ไงว่าเขาอาวุธเดียว
ไม่ทัน
ดูท่า
เขาลงมาแล้วนะ
ไม่ทัน
เขาลงแล้ว
ลงเลยงั้นล็อกรถด้วยครับ
ลองรถนะครับ
ล็อกรถครับล็อก
ไม้ไม้ไม้
มาดิเดินเลยใส่เลยทั้งนั้น
เล่น
คนสูสีแล้วคนคนสูสีแล้วไปเลยไปเลย
มาห้าวครับ
ไปคนสูสีแล้วพี่เล่นเลยเฮ้ยรถ
ลุย
เฮ้ยโอ้โห
อะไรอ่ะ
พอพอไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เล่นเลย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 
ไปเลยครับไปเลยครับ
ไม่เป็นไรเล่นเลย
เพื่อนกันเพื่อนกันเอง
นี่อยากแทงไอ้สีชมพูนี่ว่ะ
เคลียร์ให้หน่อยครับ
แล้วมองไม่เห็น
เอ้ยนิวไม่ต้องยุ่ง
โทษโทษนะว้าที่ไหนวะโอ๊ย
มันวาร์ปว่ะ
วัดจริงวัดจริง
มองไม่เห็นอ่ะ อุ๊ย
สวยพี่คิดแล้วมั้ง
โดนฟีฟีบีขี้หัว มันวาร์ปวาร์ปอะพี่
พอนะพอก่อนนะหยุดนะหยุดนะครับหยุดนะ
ตำรวจมาตำรวจมาตำรวจมาอุ้มเพื่อนไป
ครับออกนะขอบคุณครับ
ครับครับ
ตำรวจมาตำรวจมาไอเหนือไอเหนือตำรวจมา
ออกนะขอบคุณครับออกไปนะออกไปนะขอบคุณครับ
ครับหยุดนะครับวางศพจ้าวางศพ
เพื่อนไหมหมดเอาเพื่อนเราไหมหมดเอาเพื่อนเราไหมหมด
ขอเพื่อนหน่อยครับขอเพื่อนหน่อยเฉยครับ
ศพพวกผม
เพื่อนดูเพื่อนดูเพื่อน
นะครับก็ตายก็ตายไปครับวาง
กู
แล้วเล่นเลย
ซ่อมเลยนะ
คนเดียวซ่อมคนเดียวนะ
เบาเบาเบา
ลงไม่ได้
ชนทำไมอ่ะ
พี่ชาร์คถอยมาพี่ชาร์คถอยมา
ซ่อมดูเพื่อนหน่อย
มามามาเต็มตัว
แล้วรู้ได้ไง
ดูของดูของดูของ
รู้ได้ไงว่าเขาอาวุธเดียว
ไม่ทัน
ดูท่า
แล้วนะ
ไม่ทัน
ลงเลยงั้นล็อกรถด้วยครับ
ลองรถนะครับ
ล็อกรถครับล็อก
ไม้ไม้ไม้
มาดิเดินเลยใส่เลยทั้งนั้นคนสูสีแล้ว
นี่ไงเสร็จแล้ว
คนสูสีแล้วไปเลยไปเลย
มาห้าวครับ
ไปลุย
ข้างเร่งครับ
ไม้ไปก่อน
เลยเฮ้ย
ลุยลุยเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพอพอไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เล่นเลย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 
ไปเลยครับไปเลยครับ
ไม่เป็นไรเล่นเลย
เพื่อนกันเพื่อนกันเองอยู่นี่
ว้ายวาบจัด
เคลียร์ให้หน่อยก่อน
แทแต่
เฮ้ยนิวไม่ต้องยุ่ง
โทษโทษนะ
อ่ะ
โอ้โทษ
ว้าวที่ไหนวะโอ๊ย
วัดจริงวัดจริง
สวยพี่คิดแล้วมั้ง
พอนะ พอก่อนนะ หยุดนะ หยุดนะครับ หยุดนะ
ตำรวจมาตำรวจมาตำรวจมาอุ้มเพื่อนไป
หยุดนะปล่อยศพปล่อยศพด้วยครับ
ครับ ออกนะ ขอบคุณครับ
หยุดนะครับ
ตำรวจมา
ออกนะ
ไอเหนือไอเหนือตำรวจมา
ออกนะ ขอบคุณครับ
ตำรวจมา
ออกไปนะ ออกไปนะ
ว้าย
ครับหยุดนะครับ
แมนมึงอุ้มกูทำไม
วางศพวางศพวางศพวางวางศพอย่าอย่าอุ้มวางศพวางศพ
ศพ มันศพพวกผมอะ
ครับก็ได้ครับก็ตายก็ตายไปครับครับ
มันพวกผมจะชุบอยู่เนี่ย
ชุบไม่ได้นะชุบไม่ได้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 นะ
ชุบจับเลยนะตำรวจ
ชุบไม่ได้
วางไม่ได้อะติดอะ
ยกเลิกได้ไหม
ออกนะจับ
ออกครับออกออกออกคนคน
ตำรวจ
ออกครับออก
ผมไม่ได้ตายผมไม่ได้ตายผมไม่ได้ตาย
มันบักอีกหนึ่ง
ใช่
เออคุณผู้หญิงครับวางครับ
อ่าพี่ตำรวจเอาดึงให้หน่อยได้ไหม
เขาชุบข้างหลังเมื่อกี้
เออตำรวจ
ให้หน่อยครับ
เนี่ยหัวม่วงๆเขาชุบอยู่อ่ะ
ไหนครับ ไหนชุบตรงไหนบ้า
ชุบอ่ะ
พูดเป็นเล่น
ได้ไหมได้ไหม
ไม่มีไม่มีชุบไม่มีชุบผมดูให้อยู่ไม่มีชุบนะ
อย่าให้ผมต้องตอมอเลยนะ ขอร้อง
ใช่ถูกมันเฮ้ยมันมันวางไม่ได้
นำพาออกนี่หนุ่ย
น่วงน่วงมัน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 น่วง
ไม่ได้อะไม่ได้
ใช่หมายถึงแจ้งแอดมินพี่
ขออนุญาตขออนุญาตนะ
ครับผม
ไม่ได้
เออเออสีส้มออกไปก่อนคือจะได้เคลียร์ได้เคลียร์
ได้ได้
ได้ครับ
อันนี้อันนี้คือสลบใช่ไหมครับ
ไม่สลบครับ
อ๋อไม่สลบ
ไม่ไม่ผมไม่สลบผมไม่สลบ
โอเคโอเคออกนะออกนะครับออกนะ
ไม่สลบก็ออกจากพื้นที่เนาะ
ไปดิไปขึ้นรถ
ออก ไม่ซ่อมรถไม่อะไรนะครับออกเลยนะออก
พี่ตำรวจผมวิ่งไม่ได้ผมทำอะไรไม่ได้เลย
ครับได้เลยครับสลอได้เลยครับ
สุลา
ได้เลยครับ
ขอออกหน่อยครับขอออกหน่อยครับขอออกหน่อยครับ
โอ้ยเชี่ยชวนพี่อะไรเนี่ยโอ้
ขอออกหน่อยครับ
ขออนุญาตตามเลยแล้วกันไหนๆก็มีให้ใช้
ถอยหน่อยถอยหน่อยจอน้อง
เอ้ยใจเย็นน้องมันน่วง
ไปศพที่ยังเหลือ
อยู่ไหนนาบีนาบี
อยู่นี่หนูอยู่นี่พี่
อยู่ไหนอ่ะ
เอาแล้วพี่ช้ากูยัดแค่ไปแล้ว เอ้ยขอติดรถไปด้วยคนนึง
มามาขึ้นขึ้นขึ้นนาบีอยู่อยู่คันไหนอ่ะ
หมดเวลาแล้วครับสามสิบนาทีน่าจะเป็นของซินป่ะ
นานาบีไปกับอ่าทูแมน
โอ้โหแกงรถขาว
ทันกันไหมเนี่ย
ไปเซ็ตกลับไปเซ็ตกลับไปเซ็ตดีกว่า
ไปพารถไปยังไงเขาก็หนีได้เราขับตามเขาไม่ทันหรอก
ไปเผาครับไปเผาไปเผาไว้อยู่กันไว้เออ
มันปล้นไม่ได้ตอนเนี้ยกดมาก่อนเลย
ไม่ลองไปฉบหน้าสนอดิ
ไปสยามก่อน
เออหน้าสยามสยามนี่ไง
น่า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 
เขาโทรหาเพื่อนมาแล้วนะ
เอายังไม่ต้องตี
เปิดอาวุธเปิดอาวุธที่พัฒนามาเป็นชุด
คุณก็ตะโกนบอก
ดิจิมอนเหรอดิจิมอนเหรอ
เล่นกันก่อน
อืม
เอาดิ
นี่ไงเอาเลย
เอาคันไหนเอาเอา พี่บัมข้าง มีพีซีด้วย
เพื่อนนะครับรวมเพื่อนรวม
เออเล่ามาเล่ามา
กลับ กลับไปเล่นด้วยกัน กลับไปเล่นด้วยกัน กลับไปเล่นด้วยกันพี่
นี่นี่เอานี่นี่นี่หลุดนี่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 
พี่เผาอีกแกพี่เผาอีกแก
ฮะ
พี่เผาอีกแก
นี่นี่นี่หลุดนี่เอานี่ก่อนเอานี่ก่อนเออเออนี่ลากมาลากมา
เล่นรวมๆกันเล่นรวมๆกัน ไหวพี่ไอ้มันม่วงมันไหว
ชิวมันม่วง
มันม่วงไหว
ชนกันเองเลย
เหมือน เอ็น พี ซี จัดอะ
ใช่พี่มันมี เอ็น พี ซี มันมี เอ็น พี ซี วิ่งอยู่
ใกล้ๆกัน
แล้ว เอ็น พี ซี ใส่ชุดดำด้วยนะ
รถทูแมนพังรถทูแมนพังรถทูแมนพังโอเคโอเคโอเค
งั้นรวม
ลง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 
รวมรวม
เลยรวมเลย
พังแล้วครับพังแล้วครับพี่พัง
แล้วครับแล้ว
ซ่อมได้ไหมถ้าเกิดซ่อมได้ซ่อม ถ้าเกิดเขาไม่ลงซ่อม ถ้าเกิดเขาไม่ลงซ่อม
ซ่อมเลยนะ
อ่ะครบไว้ครบไว้
ไม่ลงอ่ะ
ลงไม่ได้
พี่ชาร์กถอยมา พี่ชาร์กถอยมา
ดูของดูของดูของ
ทันไหมทันไหม
อ่ะเขาลงมาแล้วนะ
ซ่อมมาเขาลงแล้ว
ลงเลยถ้างั้นล็อกรถด้วยครับ
เขาลง
ล็อกรถครับ
เขาลงแต่เขายังไม่มา
เราก็ไม่ต้องไป
ใส่เลยถ้าคนสูสี
นี่ไงเสร็จแล้ว
คนสูสีแล้วไปเลย
หมาเห่าครับ
ไปไปทางเล่งครับแล้วพี่เล่นเลย
ไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปเลยครับไปเลยครับ
ไม่เป็นไรเล่นเลย
เพื่อนกันเพื่อนกัน
แค่แค่โทษโทษนะว้าวที่ไหนวะโอ๊ย
หืมโคตรหน่วงเลยอ่ะ ทำไมมันโอ้โหหน่วงจัดเล่นโคตรยากเลยพี่แชท
พอนะพอก่อนนะหยุดนะหยุดนะครับหยุดนะ
ตำรวจมาตำรวจมาตำรวจมาอุ้มเพื่อนไป
ครับออกนะขอบคุณครับ
หน่วงจัด
ตำรวจมาตำรวจมาไอเหนือไอเหนือตำรวจมา
ออกนะขอบคุณครับออกไปนะออกไปนะขอบคุณครับ
ครับหยุดนะครับวางศพดาว
เอาเพื่อนเอาเพื่อนมาให้หมดเอาเพื่อนเรามาให้หมดเอาเพื่อนเรามาให้หมด
ขอเพื่อนหน่อยครับขอเพื่อนหน่อยเฉยครับ
ดูเพื่อนดูเพื่อนดูเพื่อน
ได้ครับก็ตายก็ตายไปเลยครับ
ไปไป
โอ้แดงไม่ขึ้นอีกโอ้ออกขึ้นแล้ว
ออกครับออกชุบอยู่ข้างหลังรถเห็นเปล่า
ผมไม่ได้ตายผมไม่ได้ตายผมไม่ได้ตาย
คุณผู้หญิงครับวางครับ
พี่ครับที่เป็นสภาช่วยแบกศพได้ไหม
เออไม่ได้ครับไม่ได้
ไม่ทำไมฟังอะไรตำรวจวะไม่เข้าใจอ่ะ
เกี่ยวอุ้มไปชุบอ่ะได้ไหมได้ไหม
ขอคนที่สลบมาอุ้มคนสลบหน่อยครับอีกบาทเลยอ่ะ